Am I getting old? Absolutely. Am I going to start acting my age? No. No, why would you do that? Why? The world sucks enough. Continue to be a shit show. A fabulous shit show.
สวัสดีค่ะ สาวสาว สาวไทยนะคะปนุษปนุษเป็นคนไทย ก็มาพูดกันเรื่องวันนี้มีเรื่องอยากเมาส์นะคะปนุษอยากเมาส์แล้วก็อยากถามสำหรับคนที่มีประสบการณ์ จากการ ขูดมดลูกหรือลอกมดลูกนะคะก็นี้ก็ ฝากถามแล้วก็ช่วยคำแนะนำเอ่อช่วยคำแนะนำหน่อยนะคะ เพราะว่าปนุษเอ่อจะมีการผ่าตัดหรือการลอกมดลูกนะคะ วันที่เอ่อยี่สิบห้า นี้ ก็ประมาทนะคะ แล้วก็กลัวนิดๆ เพราะว่าตอนที่คลอดลูกคนแรกก็ประมาณว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีอะนะคะ ก็เลยกลัวเสียวๆ แต่เผอิญช่วงนี้เราเป็นช่วงวัยทองนะคะ หรือเขาเรียกว่า PreMenopause นะคะ ก็ประมาณว่าตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ อยู่ที่แคนาดารัฐออนตาริโอ ปกติก็จะไม่ค่อยอยากจะเข้าโรงพยาบาลนะคะ แต่บางอย่างเราก็หลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะคะ ก็อยากจะขอคำแนะนำจากสาวๆ เพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกนะคะ ที่ว่าเคยมีประสบการณ์หรือที่อยู่เมืองไทยนะคะ ที่มีประสบการณ์ได้เจอการขูดมดลูกหรือการผ่ามดลูกนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราเรื่อง subject นี้ topic นี้นะคะ เป็น topic ที่ดังสำหรับผู้หญิงวัยทองนะคะปนุษเองก็จะเข้าวัย ห้าสิบสาม อย่าบอกใครนะ ต้องบอกเพื่อนบ้านด้วย ห้าสิบสาม ก็เข้าใจนะคะ เป็นช่วงที่ปรับสภาพฮอร์โมนหลายๆอย่าง ก็ มีรอบเดือนค่อนข้างหนักนะคะ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าอยู่รัฐไหนประเทศไหน ถ้าสาวๆนะคะ เรามีรอบเดือนมีปัญหา ก็ให้จดเอาไว้นี่คือคำแนะนำที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ป้านุชมาอยู่แคนาดาเนี่ย จะไปหาหมอหรืออะไรปุ๊บเนี่ย เขายังถาม จะถามมาก่อนเลยว่า รอบเดือนวันแรกและวันสุดท้ายเมื่อไหร่ เราบอกเรามาปวดหัว เรามาเป็นนี่ มา มาตรวจหน้าอก มาถามรอบเดือน เราก็แบบก็ต้องตอบนะคะ มีอะไรให้จดเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเวลาเราไปหาหมอที่ตรวจสุขภาพ ไม่ว่าเจาะเลือด หรืออะไรก็แล้วแต่ เรื่อง เรื่องรอบเดือนนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หมอส่วนใหญ่เขาจะถาม โดยเฉพาะผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพ ต่ำกว่านั้นไม่รู้นะ แต่ปนุษได้ประสบการณ์จากตรงนี้ก็มีใครมีไหมคะ สังเกตว่ารอบเดือนอะหมดก่อน รอบเดือนยังไม่หมด มันแล้วแต่คนอะนะคะ แล้วแต่กรรมพันธุ์ด้วย อย่างปนุษเนี่ย รอบเดือนยังมีอยู่ แล้วมีช่วงระยะตั้งแต่เข้า จะมีผิดสังเกตก็ตั้งแต่อายุประมาณ สี่ สิบสองนะคะ ช่วงนั้น แต่เราก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไร เพราะบางทีเราดื่ม เราเที่ยว เรานอนไม่พอ เราทำงานเยอะ มันก็ทำให้สุขภาพเราอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอะนะคะ และความเครียดมันก็เกี่ยว เพราะว่าถ้าคนเป็นไทรอยด์นะคะ ป้านุชก็เป็นไทรอยด์ แต่ไม่ใช่ hyper ไม่ใช่ hypo แค่เป็นมีต่อมเป็นไทรอยด์ แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ เพราะพวกนี้มันเป็นอะไรที่ ที่ที่ลิงก์กันที่ต่อเชื่อมกัน ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไหมให้ไปตรวจนะคะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ Family Doctor นะคะ ของป้านุชนี่เป็นประสบการณ์ของตัวเองที่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้น ก็เลยอยากมาออกมาคุยแล้วมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อาจมีเพื่อนบางคนให้คำแนะนำ ว่าจะต้องระวังตัวยังไง ต้องดูแลตัวยังไงหลังจากทำแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าคิดว่าเรื่องนี้น่าจะสำคัญสำหรับผู้หญิง เพราะว่าคิดว่ามีผู้หญิงหลายๆคนที่เกิดปัญหานี้ แต่ไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหน หรือจะไปปรึกษาใคร หรือจะทำกับชีวิตตัวเองยังไงในไลฟ์สไตล์นะคะ เพราะว่าเวลาผู้หญิงเราเวลามีรอบเดือนเยอะๆเนี่ย ไปไหนก็ไม่สะดวก แล้วด้วยที่ว่าป้านุชเนี่ยทำงานกับลูกค้า มีลูกค้าผู้หญิงเยอะ ก็มาคุยกัน บางคนบอกว่า เลือดไหลทั้งๆที่แบบไม่รู้ตัว อันนี้เราก็คิดว่า อืม คงไม่เกิดกับเรามั้ง แต่มันก็เกิดกับเราจนได้นะคะ นี่พูดจากประสบการณ์ตัวเองตอนทำงานอยู่ มันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดไหม คิดว่าคงไม่นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้หญิงและผู้ชายต้อง support แฟน support ภรรยา เพราะว่าผู้ชายเนี่ย เขาไม่มีโรควัย วัยวัยทองเนี่ยเขามีนะคะโรควัยวัยทองของผู้ชาย แต่เขาจะไม่มีเลือดไหล แต่เขาจะมีอารมณ์แปรปรวน มี heat มีความร้อนในร่างกายเขามีนะคะ ฉะนั้นก็ไปตรวจสุขภาพถ้าเกิดใครอายุ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ย บางคนเกิดตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ด้วยซ้ำ อันนี้แล้วแต่นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณเริ่มอาการนอนไม่ได้ เครียด เลือดไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิง ตอนนี้เราเล่าเรื่องของเรื่องผู้หญิง ป้านุชไม่ใช่หมอนะคะ ไม่ใช่ด็อกเตอร์ คือมาเล่าเรื่องประสบการณ์ว่า เราจะต้องดูแลตัวเองยังไง แล้วป้านุชจะต้องเจออะไร อาทิตย์หน้านะคะ ก็ประมาณจะมาแชร์กันว่า เล่าสู่กันฟังว่าถ้าเกิดใครจะ ไปหาหมอที่นี่นะคะ เราต้องทำตัวยังไงบ้างในเรื่องของวัยทองนะคะป้านุชก็จะเข้า ห้าสิบสาม อีกสองเดือนนี้ก็ประมาณว่าก็ก็กลัวนะคะ บอกตรงๆว่ากลัว เพราะว่าอย่างที่บอกประสบการณ์สมัยก่อนตอนขูดมดลูกมันเจ็บ แล้วก็ไม่ได้วางยานะคะ ที่หมอประเทศไทยสมัยก่อนนานมากแล้วล่ะ ลูกชายคนแรกก็ตอนนี้ก็สามสิบห้าแล้วค่ะป้านุชก็ โดนมานะคะ ก็ก็สดๆนะคะ ก็ประมาณนั้น แต่ที่นี่ตั้งแต่ป้านุชรู้สึกว่ามีรอบเดือนไหล ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วรู้สึกว่าทำให้เราจะหน้ามืด จะมีอาการเป็นลมเหมือนคนเสียเลือดเยอะนะคะ เหมือนกับเอ่อจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเพลียตลอดเวลา มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรา เราเป็นคนอยากใช้ชีวิตออกทำนู่นทำนี่ออกกำลังกาย ไม่ต้องใส่ผ้าอนามัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้าวันไม่เท่าไหร่ เจ็ดวันโอเค สิบวันยังพอไหว แต่พอเข้า ยี่สิบ วัน บางคนเห็นว่าเป็นเดือนเดือนก็มีนะคะ เราก็รู้สึกโอ้โห จะไปรอดไหมเนี่ย ก็เลยไม่ได้แล้วค่ะ จะต้องหาที่ปรึกษา ก็เลยไปปรึกษาหมอแพทย์ประจำเขาเรียก Family Doctor หมอส่วนตัวนะคะ เขาก็ส่งเราไปที่เขาเรียก Specialist เกี่ยวกับหมอสูนะคะใช่ไหมถ้าภาษาไทยหมอสูหมอที่ตรวจภายในเรา ก็ไปเจอคุณหมอ ก็คุยกันคุณหมอ ตอนแรกเขาก็ให้ยานะคะ เป็นยาเกี่ยวกับปรับฮอร์โมนก่อน ยาชุดแรกก็เป็นเกี่ยวกับระดับของเอสโตรเจนนะคะ ร่างกายของผู้หญิงทุกคนจะต้องมีเอสโตรเจน and โปรเจสเตอโรนนะคะสองสองฮอร์โมนนี้มันสำคัญกับร่างกายเรานะคะ ลองไปศึกษาดูปนุก็อ่านแต่ค่อนข้างละเอียด ทุกคนจะต้องไปศึกษาแล้วดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็แล้วก็ลองอ่านว่าเออเราขาดแล้วจะได้ปรึกษากับหมอว่าอาการเป็นยังไงข้างเคียงเป็นยังไงนะคะ ก็ได้ชุดแรกมาที่คุณหมอบอกนะในของป้านะคะ ของปนุษก็คือการปรับเอสโตรเจน แต่พอไปไปมาปุ๊บ อาหารที่ของคนไทยส่วนใหญ่จะมีพวก soy ก็คือพวกถั่วเหลือง พวกนั้นจะ high in เอสโตรเจนเราก็บอกหมอ หมอก็บอกอืม ฉะนั้นเธอต้องปรับเป็นโปรเจสเตอรอลละ เพราะเอสโตรเจนตัวสูงมันยาไม่ได้ผลถึงทานไป เลือดก็ยังเยอะอยู่ช่วงนั้นกลับเมืองไทยพอดี ก็กลับมาได้ยาตัวใหม่นะคะ ได้ยาตัวใหม่ก็มาทานอีก ก็รู้สึกว่าดีขึ้นไหมก็ดี แต่ก็ดีไม่นานพอกินได้กล่องที่สามมันเหมือนคล้ายๆยาคุมนะคะ มันคล้ายๆยาคุมเหมือนยาคุมก็ประมาณกินไปปุ๊บตอนนี้เลือดมาหนักมาก หรือเป็นเพราะว่าเราเครียดนะคะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มันเหมือนยาคุม ก็ให้มาก็เลยบอกไม่ได้อะเหนื่อยครั้งครั้งล่าสุดนี่ปนุษเลือดไหลก็ประมาณเกือบยี่สิบสองวัน เรารู้สึกว่าไม่ได้ละเหนื่อยขับรถก็ไม่ได้ ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ เวียนหัวตลอดเหมือนคนท้อง ก็เลยปรึกษาหมอก็คุยกับหมอนะคะ แต่ตอนแรกก็ไปหาหมอเอ่อ naturopath ก่อนเขาก็ให้คำแนะนำมา naturopath ก็คือเป็นหมอที่เกี่ยวกับดูแลเรื่องฮอร์โมนโดยตรงนะคะ เพราะว่าหมอที่นี่เขาจะแยก ไม่ใช่คนเดียวแล้วรวมทุกอย่างจะแยก ฉะนั้นทุกคนก็ไปหาข้อมูลนะคะ ว่าเราจะต้องไปหาหมอแล้วปรึกษาหมอหลักชนิดไหนบ้างระดับไหนบ้างปนุษก่อนที่จะเจอหมอสูนะคะ หมอสูสูติเวชเหรอสูติเวชเกี่ยวกับช่องคลอดเนี่ย ก็เลยไปหาหมอที่เกี่ยวกับฮอร์โมนโดยตรง ก็เป็นหมอผู้หญิงเขาก็ให้คำแนะนำมาว่า เออถ้าเธอจะไปเจอหมอสูเธอลองขอทำแบบนี้ได้ไหมปรึกษาทำแบบนี้ได้ไหมเพราะคุณจะได้เลือดหยุดไหล เพราะด้วยวัยของคุณคุณคงไม่อยากมีลูกแล้วนู่นนี่นั่น แล้วบอกก็ใช่ค่ะ สุดท้ายก็ไปหาหมอก็เอาคำแนะนำของหมอฮอร์โมนเนี่ยไปไปคุยกับเขา เขาก็เลยบอกว่าโอเคครับ ฉะนั้นถ้าคุณเลือดไหลเยอะขนาดนี้ก็เลยเราไป step ที่สามกันเลยละกันก็คือการลอกมดลูกออกทำให้ผนังมดลูกเนี่ยมันบางลง เลือดอาจจะน้อยลง เพราะเวลาเลือดที่เรามาเยอะๆเนี่ยมันเป็น cycle มันเป็นรอบมันมันก็จะไปเกาะตามผนังมดลูกถูกไหมคะ เราถึงหน้าท้องเราถึงจะบวม แล้วก็มีการหน่วงท้องด้วยการปวด แล้วบางทีถ้าเราเกิดมี polyp polyp ก็คือเป็นติ่งที่ห้อยเกาะอยู่ตรงผนังมดลูกที่เขาวาดให้ดูนะคะ นี่คือในความเข้าใจของป้านุชนะ มันก็จะไปบล็อกแล้วเลือดมันไม่ออกมา มันก็ทำให้รู้สึกปวดนะคะ เหมือนคนมาชกท้องเรา ลูกผู้หญิงมันเป็นอะไรที่แบบ <sighs> เหนื่อย แต่เราเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วก็ต้องดูแลกันต่อไปนะคะ ก็หมอเขาเลยบอกว่าฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คงต้องลอกมดลูก ถ้าลอกมดลูกแล้ว เขาทำยังไงคะ คุณหมอเขาก็น่ารักนะคะ ที่นี่ที่ที่หมอที่ออนตาริโอเขาก็บอกจะใช้ไฟฟ้าจี้ ก็จะเป็นแผลด้านใน พอบอกแผลด้านในป้านุก็โหคงเจ็บน่าดูเลย ฉันเป็นแผลด้านในเลือดจะไหลจะจะทะลุฉันไหมเราก็คิดไปนู่นไปนี่เนาะเราก็ไม่รู้นะนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเพราะไอ้ขูดมดลูกกับใช้ไฟจี้มดลูกเนี่ยป้านุชยังไม่รู้ว่าอาการอาการมันจะเจ็บปวดมากน้อยแค่ไหน ก็เดี๋ยวมารู้กันตอน episode ที่สองนะคะ คือหลังจากผ่ามาแล้ว แต่ที่แน่ๆหมอบอกว่า ถ้ากลับบ้านคุณจะมีเลือดออกก็นะคะ ก็คงต้องมีเลือดออก แล้วเขาก็จะให้ยาแก้ปวดมาให้ ยาแก้ปวดที่นี่ค่อนข้างแรง แล้วก็ไม่ค่อยอยากกิน แต่ถ้าปวดก็ต้องกิน เพราะมันเป็นภายใน เราก็กังวลว่าเออเราจะ recover ก็คือจะพักฟื้นได้กี่วัน ก็ขอประมาณอย่านานมากเลย เพราะว่า แค่นอนแค่วันเดียวทุกวันนี้ก็เบื่อนะคะ เขาก็เลยตกลง จองโรงพยาบาลให้นะคะ จองเตียงให้ ที่นี่เขาดีนะคะ ก็จะเป็นสมุด นะให้ดูด้านหน้านะคะ มันจะเป็นทุกอย่าง บอกว่าทำอะไรบ้าง ไม่ทำอะไรบ้างนะคะ กินอาหารกี่โมง แล้วก็มีการคุยกันว่าตกลงว่าถ้าเกิดเลือดไหลแล้วจะต้องมีการถ่ายเลือดเธอโอเคไหม ก็ยังสงสัยว่าเพื่อนๆที่อยู่ประเทศอื่นมีแบบนี้ไหม แล้วหรือใครที่มีประสบการณ์แล้วช่วยแนะนำนิดนึงนะคะ มาเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยนึงว่าไอ้เรื่องพวกนี้ผู้หญิงเรา ต้องทำตัวยังไงนะคะ เราจะต้องดูแลยังไง เจ็บไหมป้านุชกลัวตรงนี้แหละ กลัวกลัวเวลาเข้าห้องน้ำแล้วแบบเจ็บเหมือนออกลูกไหมเนี่ยมันเป็นคำถามอะไรเงี้ยก็ถามหมอหมอบอกว่าคุณไม่รู้หรอกเพราะเขาจะวางยาสลบ เราก็เข้าใจนะคะ วางยาสลบก็ต้องใช้เข็มใช้น้ำเกลือนู่นนี่นั่นแต่พอตื่นมาแล้วนี่จะใครยังคิดไอ้ที่ตื่นมาแล้วแล้วแล้วเราจะเป็นยังไง ใช่ไหมคะเขาก็ดีนะคะ ก็มี มีเอกสารมาให้เราเตรียมตัวยังไง ไม่แต่งหน้า ไม่ทาสีเล็บ ไม่ฉีดน้ำหอม ไม่เอาสิ่งที่เป็นมูลค่าเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เป็นรายละเอียด ก็ประมาณว่าก็ต้องเตรียมตัวนะคะ ก็เลยต้องพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ก็ต้องเตรียมอาหารด้วย เพราะว่าถ้าเราป่วยก็คงไม่มีใครทำอาหารให้เรากินนอกจาก อาหารที่เราทำแช่แข็งแล้วก็อุ่นนะคะ วันนี้ก็เลยไปหาหมอฮอร์โมน ไปขอบคุณนางเขาค่ะ เพราะว่านางเป็นคนแนะนำคำพูดว่าจะใช้แบบไหนกับคุณหมอสูนะคะ เราก็เลย ได้ยามาได้ supplement นะคะ ginger เพราะว่าคนที่ท้องบวมท้องอืดมีแก๊สต้องกินขิงนะคะ แต่อันเนี้ยขิงเนี่ยมันเป็น supplement เป็นเป็นแคปซูลนะคะ เป็นแคปซูลนะคะ ไปหาซื้อได้ตามร้านขายยาหรือร้านพวกที่ขาย supplement นะคะวิตามินนะคะ แล้วอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นของหมอฮอร์โมนนะคะ มันเป็นเขาเรียก arnica คือให้มา กินใต้ลิ้นเพื่อรักษาแผลภายในให้เร็วขึ้นนะคะ เป็นการรักษาแผลให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะต้องไปปรึกษาหมอของคนใดคนนั้นนะคะ อันนี้คือของป้านุชก็มาเล่าแล้วก็ แบ่งปันนะคะว่าแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าแต่ละคนเนี่ย เจอแบบนี้หรือเปล่านะคะ เป็นโรคผู้หญิง เออและอีกเรื่องนึง ก่อนวันนัดหมอนะคะ เขาให้ยาสอดมาสองเม็ด มีการบอกได้ว่าถ้าเธอสอดใส่เข้าไปแล้วเธออาจจะระคายเคือง บอกยังไม่ทันได้ฉีดยาเลยระคายเคืองตั้งแต่สอดยาแล้วเลยบอกโอ้ตาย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 โรคผู้หญิง ก็ยังไงก็เดี๋ยวพอเลยวันที่ยี่สิบห้านะคะ ก็นั่นคือวันที่ป้านุชจะขึ้นเขียง นะคะโดยเอ่อทำการ เอ่อจี้ไฟที่ผนังมดลูกนะคะ นี่จะเป็นประสบการณ์ ครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี่ทำเอ่อเขาเรียกสวนทวารหนัก แล้วก็สวนช่องปาก เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังถ้ามีใครอยากรู้ประสบการณ์ของตรงนี้นะคะเขาเรียก endoscopy นะคะ ทุกคนน่าจะไปตรวจเพราะว่าตรวจหามะเร็งในลำไส้นะคะ อายุเยอะแล้วดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ และคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้น เพราะเดี๋ยวต้องสู้กับหิมะ สู้กับลมฝน สู้กับการใช้ชีวิตหากินที่นี่นะคะ ถ้าไงมีอะไรก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ ก็ฝากไว้ได้นะคะ เดี๋ยวป้านุชเล่าให้ฟังนะคะ หรือไม่งั้นก็จะส่งลิงก์ที่จะไปปรึกษากับใครบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวนะคะป้านุชไม่ใช่หมอป้านุชไม่ใช่กูรู มาแบ่งปันแล้วก็อยากสอบถามเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ในการขูดมดลูกหรือจี้ไฟในโพรงมดลูกนะคะ ด้วยวัยวัยทองนะคะ ฝากนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตามกัน ถ้าใครติดตามป้านุชป้านุชอยากเมาส์นะคะสายฝอก็ตามกันได้นะคะใน channel ค่ะเผื่อเบื่อหรือนอน เซ็งๆก็เป็นเรื่องสาระที่น่าฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เรามาเจอกัน หาผู้ชายสายฝอ ขอบคุณค่ะป้านุชอยากเมา บ๊ายบาย
Hanya wajahmu yang terukir di dalam hatiku, abadi dan takkan pernah terganti. Hanya kaulah cinta dalam hidupku.